กันนะเนาะ สวัสดีจ้า วันนี้มาทำปลาแดดเดียวให้ดูจ้า ปลาเข่ง ซื้อมานะจ้า กิโลละ 100 บาท สวัสดีจ้า วันนี้มาทำปลาเข่ง ก็นี่เขาเรียกปลาเข่งนะจ้า ถ้าเป็นแถวบ้านก็เรียกเป็นปลาหมอ ตัวใหญ่ๆ เลยจ้ะ ซื้อมากิโลละ 100 บาทเนาะ มาดูการทำกันเลยจ้า เราจะทำแบบไหนดี ที่ขอดเกล็ดอันนี้นะจ๊ะ คือเนื้อปลาจะไม่ช้ำ จะสังเกตว่า ตรงนี้มันจะขอดเกล็ดได้แบบดีมากเลยจ้ะเนี่ย ดูนะ เนื้อปลาจะไม่มีช้ำเลยจ้ะ นี่ นี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้า เดี๋ยวไปล้าง มาล้างปลากัน เสร็จเรียบร้อยจ้า คือปลานิลเลยเนาะ ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวมาดูไข่มันใกล้ๆ จ้ะ มีไข่อยู่ตัวหนึ่งตรงเนี้ยจ้ะ ตัวนี้ โอ้ กระมังก็จะโงย เนี่ยจ้ะ ไข่มัน ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เขาลักขายให้แบบว่าหนังมันเปื่อยจักหน่อย อาจจะเป็นปลาตายนะจ๊ะ แต่ว่าตัวใหญ่ๆ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ 100 ก็โอเคนะจ๊ะ เพราะว่าปลานี่มันจะแพงเนาะ เพราะว่าคนก็นี่เขานิยมกินจ้ะ เดี๋ยวจะไปหมักเกลือหมักซอสจักหน่อยนึงแล้วก็ไปตากแดดจ้า ส่วนตัวนี้นะจ๊ะ ให้ไก่เลยจ้ะ ใส่ผงชูรสจ้ะ ผงชูรสลงไปแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว ก็เอาแค่เนี้ยจ้ะ สองอย่างพอ ถ้าเราใส่เกลือใส่อะไรก็ได้ แต่ว่า เราจะชอบรสชาติแบบไม่เค็ม เอาแบบพอดีพอดี มันจะเป็นกลิ่นหมักธรรมชาติ แล้วก็กลิ่นซอสซีอิ๊วขาวนิดนึงอะไรเงี้ยจะอร่อยเลย